สวัสดีครับ EP ที่ 118 พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือน 2 ปีมะโรง ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย อยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนาย เราอ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง QR Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด 1,008 ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งตำราผ่านช่องทางไลน์ได้ที่ LINE ID 0619642519 แถมแผนที่ชีวิต 1 ดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือน 2 ปีมะโรง เป็นคนฉลาดเจ้าปัญญาตีปัญหาแตกแยกผิดแยกถูกได้ จะทำการสิ่งใดก็จะวางแผนได้แยบยล เป็นนักต่อรองที่ดีมีความสามารถในการประนีประนอมได้หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ ผู้ใหญ่เอ็นดูให้การสนับสนุนดี คู่ครองคนรักจะอยู่กันแบบน่าชื่นอกตรม เป็นคนที่รักครอบครัวแต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะเปลี่ยนคู่นอนโดยไม่สนใจใครเหมือนกัน ระวังให้มากเรื่องศีลข้อ 3 ทรัพย์สินเงินทองจะต้องสร้างต้องทำด้วยตัวเอง มารไม่มีบารมีไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ ช่วงปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่ 4 ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ 3. สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ 4. ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดี ก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่ 4 ช่วงครับ เริ่มต้นจากอายุ 18-19 29-30 81-82 และ 92-93 ช่วงที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือเกิดอุบัติเหตุอันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปี มีช่วงอายุช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ 3-4 ขวบ 7-8 ขวบ 18-19 29-30 33-34 44-45 66-67 70-71 81-82 92-93 และ 96-97 ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้ทุกข์และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดถ้ายังแก้ไม่ได้ ก็ขอให้ยอมรับมันไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบันแล้วแก้ปัญหาไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำสังขารหรือจิตตสังขาร คือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง6มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปจำ แค่บอกให้รู้เฉยๆว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวล อยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น หรือหาช่วงจังหวะในการทำธุรกิจ สามารถตรวจดวงละเอียดกับผมได้ที่ LINE ID 0619642519 ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ